กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพรโพนอก เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลาง ดิฉันขอกล่าวถึงความเป็นมาของกองทุนแม่ บ้านโนนทองหลาง พอสังเขปดังนี้ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลาง ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทาน เมื่อปีพ.ศ. 2557 เป็นจำนวนเงิน 8,000 บาท และมีเงินทุนทั้งหมด 33,000 บาท ปัจจุบันมีครัวเรือนที่เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 84 ครัวเรือน 130 คน โดยมีการสมทบทุนด้วยวิธีแห่งปัญญาและศรัทธา ซึ่งจะนำเสนอในลำดับถัดไป
ด้านที่ 1 คณะกรรมการ คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลาง มีจำนวน 10 คน โดยดำเนินการคัดเลือกจากผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน จิตอาสา ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ 1. รักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน 2. เป็นตัวอย่างในการแสดงความจงรักภักดีอย่างสูงสุดในหมู่บ้าน 3. ร่วมบริหารและดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้มีความต่อเนื่องอยู่เสมอ 4. ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีความศรัทธากองทุนแม่ของแผ่นดิน 5. ดูแลครัวเรือนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน 6. ร่วมพิจารณาการใช้จ่ายเงินกองทุน 7. ดำเนินการจัดเก็บเงินกองทุนแห่งศรัทธา 8. ร่วมพิจารณาจัดกิจกรรมเพื่อขยายกองทุน 9. ร่วมขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน และ 10. สร้างแนวทางใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้านที่ 2 สมาชิก การรับสมัครสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลาง เริ่มจากการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อร่วมแสดงศรัทธาว่า ครัวเรือนของตนเอง ต้องการสนับสนุนให้เกิดหมู่บ้านปลอดภัยจากยาเสพติดตลอดไป ภายใต้พระบารมีแม่ของแผ่นดิน โดยในปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 84 ครัวเรือน จากทั้งหมด 97 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 6.59 โดยมีสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นประจำและต่อเนื่องจำนวน 62 ครัวเรือน ด้านที่ 3 ระเบียบข้อบังคับ ในการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลาง ให้ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือกฎในการอยู่ร่วมกัน มาตรการทางสังคม กฎชุมชน โดยเฉพาะคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากคนในหมู่บ้าน ให้เข้ามาทำหน้าที่นี้ จะต้องสามารถท่องจำ และปฏิบัติตามกฎได้อย่างเคร่งครัด อันได้แก่ 1. เข้าร่วมการประชุมเป็นประจำ 2. ดำเนินการประชุมโดยพร้อมเพรียงกันจนสิ้นสุด 3. ยอมรับเสียงส่วนใหญ่เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา 4. ให้ความเคารพผู้อาวุโส 5. ให้การสงเคราะห์ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุ 6. ส่งเสริมรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม 7. ส่งเสริมสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้านที่ 4 ผลการแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีที่ผ่านมา คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จะดำเนินการประชุมร่วมกับการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน ณ ศาลาประชาคม ซึ่งมีความมั่นคงแข็งแรง ใช้เป็นที่ทำการของกลุ่มทุนชุมชนต่างๆ และทำกิจกรรมร่วมกัน มีการระดมทุนศรัทธา โดยเปิดรับบริจาค และแจ้งยอดเงินให้สมาชิกทราบทุกครั้ง และมีกิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สำคัญดังนี้ 1. กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การออกกำลังกายและการเล่นกีฬา เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเยาวชนบ้านโนนทองหลาง เพราะทำให้เกิดความแข็งแรง สมบูรณ์ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตลอดจนทำให้เยาวชนมีความสามัคคี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยลดและขจัดปัญหายาเสพติด 2. การสมทบเงินทุนด้วยวิถีแห่งศรัทธา ในการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลาง อีกกิจกรรมที่สำคัญคือ การจัดหาทุนศรัทธา ซึ่งเป็นเงินที่ประชาชนในหมู่บ้านร่วมกันบริจาคอย่างต่อเนื่อง และรวบรวมขึ้นด้วยพลังความศรัทธา สมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อแสดงออกถึงทุนทางสังคม ที่ไม่ต้องการให้มีปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรม 3. การสมทบเงินด้วยวิถีแห่งปัญญา ในการจัดแข่งขันกีฬา ภายใต้โครงการเด็กและเยาวชนหันมาเล่นกีฬา มุ่งสู่การพัฒนาไม่พึ่งพายาเสพติดนั้น เป็นเงินที่ราษฎรในหมู่บ้านคิดค้นขึ้น เพื่อนำมาแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคนในหมู่บ้าน ซึ่งย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ต่างประเทศ จำนวนเงิน 10,000 บาท นำมาจัดซื้ออุปกรณ์กีฬา เพื่อให้เยาวชนมีอุปกรณ์ในการเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่อง
ผมก็รู้สึกดีใจครับที่มีอุปกรณ์กีฬาให้เยาวชนในหมู่บ้านได้ฝึกซ้อมและเล่นกีฬา เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
4. กิจกรรมเยี่ยมเยียนส่งกำลังใจผู้สูงอายุ เพื่อรณรงค์สร้างกระแสให้คนในหมู่บ้าน ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามศักยภาพของตนเองอย่างมีคุณค่าและมีศักดิ์ศรี 5. กิจกรรมเดินเท้าเฝ้าระวังชุมชน เป็นกิจกรรมที่คณะกรรมการกองทุนแม่ ร่วมกันเดินเท้าออกสำรวจความผิดปกติของหมู่บ้าน และรณรงค์ให้ความรู้การป้องกันปัญหายาเสพติด รวมถึงการเฝ้าระวังบุคคลที่เป็นบุคคลแปลกหน้า กลุ่มเสี่ยงต่างๆ เพื่อนำข้อมูลมาวางแผนในการป้องกันปัญหายาเสพติด ไม่ให้แพร่กระจายในหมู่บ้าน
ค่ะในการดูแลครัวเรือนที่เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสอดส่องดูแลและป้องกันสมาชิกในครัวเรือน ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท โดยแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นคุ้ม ทั้งหมดมี 6 คุ้ม ซึ่งคณะกรรมการจะไปเยี่ยมเยียน ครัวเรือนที่เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินอยู่เป็นประจำที่อยู่ในคุ้มของตัวเอง หากพบเห็น สมาชิกในครัวเรือน ใดมีความสุ่มเสี่ยง ก็จะเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าครัวเรือน ในการเอาใจใส่ ดูแลบุตรหลาน หรือสมาชิกในครัวเรือนของตัวเองอย่างใกล้ชิด
ด้านที่ 5 การเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน เงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ถือเป็นสิริมงคลสูงสุดของหมู่บ้านที่ได้รับพระราชทาน จึงต้องมีแนวทางที่ชัดเจนในการใช้จ่ายเงิน ดังนี้ 1. คณะกรรมการเบิกจ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินมีจำนวน 3 คน 2. ให้มีการประชุมเพื่อขออนุมัติการใช้จ่ายเงินจากสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นนิจพร้อมทั้งจัดเก็บเอกสารรายงานการประชุมให้เรียบร้อย 3. จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นปัจจุบัน 4. ใช้จ่ายในกิจกรรมการสร้างความคิดความรู้การรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดกระบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็งในชุมชน 5. ใช้จ่ายในกิจกรรมการสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อให้เป็นแบบอย่างแก่หมู่บ้านชุมชนอื่น 6. ใช้จ่ายในกิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจแบบพอเพียงในหมู่บ้านชุมชนเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน 7. ใช้จ่ายในกิจกรรมการป้องกันกลุ่มเสี่ยงและเฝ้าระวังยาเสพติดในชุมชน 8. ใช้จ่ายในกิจกรรมอื่นๆ เช่นการส่งเสริมอาชีพครัวเรือนเปราะบาง เพื่อให้การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นไปตามพระราชประสงค์ สามารถตอบโจทย์การแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยชุมชนได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนทองหลางเฮ้
กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน